ดราม่าเบสคำสิงห์หลังโพสต์รูปล่าสุดแต่งเว้าเกินจนโดนเตือนเรียกได้ว่าจากกรณีล่าสุดที่ตั้งแต่เบสคำสิงห์กลับมาเป็นโสดก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวเนี่ยจะสวยเปล่งปลั่งขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดสาวเบสก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพอวดความแซ่บในชุดเสื้อสายเดี่ยวบอดี้สูทคล้องคอ เว้าด้านข้าง เรียกได้ว่าสาวเบสเนี่ยฮอตเกินต้านจริงๆ ซึ่งงานนี้ทำเอาทางด้านตั้มเดอะสตาร์เห็นแล้วถึงกับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เอาไม้เรียวมาดิ แล้วเบสเนี่ยก็ได้เข้ามาตอบกลับว่าก็มาดิครับลูกพี่ แต่ถ้าว่ากลับมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้าไปคอมเมนต์ดราม่าการแต่งตัวของเบสคำสิงห์กลางอินสตาแกรมเอาไว้เลยว่า แต่งเยอะไปเกือบเห็นแล้ว อันไหนที่เยอะเกินเนี่ยก็ควรเตือนไม่ใช่ว่าอวย ซึ่งงานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาปกป้องสาวเบสคำสิงห์กันเพียบเลย